สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของ LINE PC แล้วทำการล็อกอินในคอมพิวเตอร์ของเราไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ LINE เขาได้ประกาศในหน้าของเว็บไซต์นะครับว่าสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของ Windows 7 จะไม่สามารถใช้งานในส่วนของ LINE PC ได้ จะต้องใช้ในส่วนของ Windows 10 เวอร์ชัน1607 ขึ้นไปนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น 1607 นะครับ หรือว่า 1809 21H2 22H2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Windows 10 แต่ถ้าใครใช้ในส่วนของ Windows 11 เราก็สามารถใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้ในส่วนของ Line เขาแจ้งมาว่าต้องเป็น Windows 1607 ขึ้นไป วิธีการเช็คเวอร์ชันของตัว Windows ก็ไม่ยากแค่กดปุ่ม Start นะครับ แล้วไปที่ปุ่ม Setting แล้วไปที่ System แล้วก็ไปที่ About เลื่อนลงมาด้านล่างเราจะเห็นว่าตอนนี้เราใช้ในส่วนของ Windows เวอร์ชันอะไรนะครับสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของตัว Mac OS นะครับ Mac OS ก็ต้องเป็น Mac OS 12 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะใช้งานตัว Line PC ได้สำหรับใครที่กำลังใช้ในส่วนของตัว Windows 7 ถามว่าเรายังจะสามารถใช้ Line PC ในการรับส่งไฟล์เอกสารต่างๆ ได้อยู่หรือเปล่า เพราะเราไม่อยากทำการอัปเกรดนะครับ หรือว่าทำการลงใหม่ในส่วนของ Windows 7 เป็น Windows 10 หรือเป็น Windows 11 นะครับ เพราะว่าอาจจะฮาร์ดแวร์ของเรายังไม่ support หรือว่าไม่มีเงินซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับ ถามว่าก็ทำได้นะครับ เพราะว่าจริงๆ Line เขาบอกว่า ถ้าในกรณีคุณไม่ได้ใช้ Windows หรือ Mac OS ตามที่ Line เขาแจ้งนะครับ เขาบอกว่า you can use Chrome version of Line ได้นะครับ ขั้นตอนสำหรับใครที่อยากจะใช้ในส่วนของตัวนะครับ Line Application ที่บน Google Chrome นะครับ เพียงทุกท่านทำการเปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วไปในมุมขวานะครับ แล้วก็เลือก Extension แล้วก็ Visit Chrome Web Store จากนั้นนะครับด้านบนให้ Search คำพิมพ์คำว่า LINE นะครับ Line แล้วก็เลือกไอคอน Line มันจะเจอกับไอคอนตรงนี้นะครับไอคอน Line และผู้นะครับติดตั้งประมาณ 3 ล้านกว่า User ให้ทำการกด Add to Chrome นะครับ เมื่อกด Add แล้วก็ให้ทำการกด Extension เข้ามานะครับ เราทำการกดเข้ามาเรียบร้อยนะครับ มันก็จะทำการติดตั้ง extension มันก็เหมือนเป็น Line PC แต่มันติดตั้งอยู่บนตัว Google Chrome นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาใช้งานในส่วนของตัวนะครับ ในส่วนของ extension ที่เป็น ตัว Google Chrome ได้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึง เมื่อเปิด extension เราก็กลับมา แล้วมันจะมีในส่วนของ Detail ตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นเป็นไอคอนในส่วนของตัว Line นั่นเองนะครับ ถามว่าแล้ววิธีการใช้งานของตัว Line บนตัว Google Chrome ทำอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการใช้ในส่วนของ Line บน Google Chrome นะครับ ก็เพียงแค่ไปที่สัญลักษณ์ extension อยู่มุมขวาบนนะครับ คลิกไป 1 ครั้ง แล้วมันจะเห็นในส่วนของ extension ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ ปุ่ม extension นะครับ Line มันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้ จากนั้นเราก็สามารถใช้ในส่วนของ ตัว Line บน Google Chrome ได้เลย ทีนี้ก็สำหรับใครที่ใช้ในส่วนของ Windows 7 ก็ไม่ต้องง้อแล้วนะครับว่าลง LINE PC Desktop ไม่ได้นะครับเราก็สามารถใช้ Line บน Google Chrome ได้ แต่สำหรับใครนะครับ อันนี้เพิ่มเติมสำหรับใครที่อยากจะ ติดตั้งนะครับสำหรับใครที่เป็นในส่วนของ Windows 10 เวอร์ชัน1 เวอร์ชัน1507 ขึ้นไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันจริงๆ Windows 10 ส่วนมากก็จะเป็น 21H2 กับ 22H2 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เป็น Windows 11 ก็สามารถเข้าในสู่ของ URL ที่เป็น line.me นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วมันจะเจอไอคอนนะครับสำหรับใครที่ใช้ Mac ก็ ให้คลิกที่เป็น Mac สำหรับใครที่ใช้คอมพิวเตอร์ก็ให้เลือกปุ่มด้านขวา มันก็จะเป็นการในส่วนของการลงตัว Line Desktop นะครับสำหรับใครที่ Windows เวอร์ชันสูงตามที่ Line เขาแนะนำนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ ใช้ Line PC นะครับและมีปัญหาสำหรับ Windows 7 นะครับ คุณก็สามารถใช้ในส่วนของ Line บนตัว Google Chrome ได้นะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ